คำอำลาของโยชูวา โยชูวาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสี่ ถึง สิบแปด เรื่องราวการอพยพของชาวอิสราเอลที่ใช้ชีวิตเยี่ยงทาสในอียิปต์ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวภัยพิบัติสิบประการ และการข้ามทะเลแดงในพระธรรมอพยพ จากนั้นก็จบลงด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามในคานาอัน และโยชูวาผู้ลงเอยด้วยการยึดครองแผ่นดินที่จริงชาวอิสราเอลมีโอกาสเข้าสู่คานาอันเพียงหนึ่งปีหลังจากหลบหนีจากอียิปต์ แต่พวกเขาต้องใช้เวลา สี่สิบ ปีในถิ่นทุรกันดาร เพราะ สิบ ใน สิบสอง คนผู้สอดแนมที่ถูกส่งไปคานาอันบอกว่า พวกเขาไปคานาอันไม่ได้ เพราะพวกเขาจะตายถ้าไปที่นั่น ในที่สุดผู้ใหญ่ทุกคนที่ออกจากอียิปต์ลงเอยด้วยการตายในถิ่นทุรกันดารในช่วง สี่สิบ ปีที่พวกเขาอยู่ที่นั่น ยกเว้นโยชูวาและคาเลบ หลังจากสำรวจคานาอันแล้ว พวกเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องกลัว และพระเจ้าประทานดินแดนให้พวกเขา วันนี้เราจะมาฟังหนึ่งในเรื่องราวนั้นคือโยชูวา ช่วงเวลาสุดท้ายของโยชูวา ผู้ซึ่งนำอิสราเอลเข้าสู่คานาอันและนำสงครามนับไม่ถ้วนไปสู่ชัยชนะ คนอิสราเอลมารวมตัวกันที่เมืองซาเทม ซึ่งโยชูวาอาศัยอยู่ เพื่อฟังคำพูดสุดท้ายของโยชูวา ผู้นำของพวกเขา โยชูวาเล่าเรื่องอับราฮัม อิสอัค โมเสส และอาโรน ให้พวกเขาฟังทีละคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเน้นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาหลบหนีจากอียิปต์ จากนั้นเขาสรุปด้วยประโยคต่อไปนี้ เหตุฉะนั้นจงยำเกรงพระเจ้าและปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและความสัตย์ซื่อ ข้าพเจ้าบอกท่านแล้วว่า จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าเท่านั้น แม้ว่าการรับใช้พระเจ้าจะดูเหมือนไม่เป็นที่พึงปรารถนาสำหรับท่าน แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระเจ้า โยชูวาเป็นบุคคลที่เคยมีประสบการณ์กับกองทัพอียิปต์ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดารและการสู้รบในคานาอัน และที่สำคัญที่สุด โยชูวามีประสบการณ์กับพระเจ้า ที่ช่วยให้เขาเอาชนะความยากลำบากทั้งหมดนี้ แต่โยชูวารู้สึกว่าประชาชนอิสราเอลกำลังเผชิญกับความเสี่ยงมากกว่ากองทัพและสงครามในถิ่นทุรกันดาร โยชูวากลัวว่าพวกเขาจะปรนนิบัติรูปเคารพของอียิปต์หรือคานาอัน โยชูวากังวลว่าหลังจากเขาเสียชีวิต ชาวอิสราเอลจะปรนนิบัติรูปเคารพของพวกเขา และหากเป็นเช่นนั้น พระเจ้าอาจไม่อยู่กับพวกเขา โยชูวาคิดว่าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าสำแดงแก่พวกเขาเมื่อพวกเขาออกจากอียิปต์ การอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารและการต่อสู้ในคานาอันจะถูกลืมเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับเขาคือการจดจำพระวจนะของพระเจ้าและรักษาสัญญาที่มีต่อพระเจ้า ดังนั้นโยชูวาจึงพูดซ้ำๆ ถ้าท่านทั้งหลายรับใช้พระอื่น พระเจ้าจะลงโทษ ชาวอิสราเอลบอกว่า พวกเขาจะไม่ทำและจะรับใช้พระเจ้าของตนเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ใช่หรือไม่ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า หลังจากโยชูวาตาย ชาวอิสราเอลเริ่มนมัสการพระอื่นๆ เช่นเดียวกับที่โยชูวากลัว ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ยากลำบากมากสำหรับเราทุกคน มีความยากลำบากที่เราประสบเป็นครั้งแรก แต่พระเจ้าอยู่กับเราตลอดทุกอย่าง หลังจากที่เราเอาชนะความยากลำบากนี้ เราจะสามารถพูดได้ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าอยู่กับเราเมื่อเราระลึกถึงถ้อยคำของพระเจ้าและนมัสการพระองค์ เพื่อนที่รัก ข้าพเจ้าหวังว่าเราทุกคนจะจำได้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราอย่างไรในปีที่แล้ว เมื่อเราต้อนรับปีใหม่ ข้าพเจ้าอยากให้เราสารภาพเหมือนที่โยชูวาทำ ข้าพเจ้าหวังว่าเราทุกคนจะพูดได้ว่า สำหรับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระเจ้า และเราจะรับใช้พระเจ้าต่อไป และพระเจ้าเท่านั้นในปีใหม่นี้